การทำให้แฟนสนใจในตัวของคุณมากขึ้น จากคนมันหมดรักอะ แต่ทำให้กลับมาสนใจในตัวของคุณมากขึ้น เร่งสปีดขึ้นมาอีก จงสร้างความรู้สึกว่า เวลาของเรา หรือความสนใจของเรามีจำกัด ซึ่งจะทำให้แฟนรู้สึกว่าต้องรักษาเราไว้ครับแต่สิ่งที่คุณทำแล้วเขารู้สึกว่าไม่ต้องรักษาคือหนึ่งคุณตอบแชทแบบเร็วๆ อีกฝ่ายส่งสวัสดีครับค่ะ บางทีมันยังส่งมาไม่ถึงเลยตอบกลับไปก่อนแล้วนอนยังยัง ทำอะไรอยู่เดิน ไม่ไม่รู้จะตอบเร็วไปไหนอะแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรารักเขามากไง ใส่ใจเพราะงั้นเนี่ยถ้าเขา ส่งแชทกลับมาเราจะไม่ปล่อยให้เขารอเด็ดขาดเพราะฉันรู้สึกว่าเวลาฉันส่งไปเนี่ยฉันก็อยากให้เขาตอบกลับมาแบบเร็วๆ ซึ่งทำให้คนมันรู้สึกว่าคุณ มีชีวิตอยู่เพื่อเขา สองครับตามจิก ฮัลโหลอยู่ที่ไหนทำอะไรไปกับใครไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไรไปกับผู้หญิงหรือไปกับผู้ชายตอบฉันมาเดี๋ยวนี้คือการตามจิกครับ สามครับคือการทักแบบซ้ำๆทำอะไรอยู่ปึ้งไปครับเออสิบนาทีแล้วเว้ยมันยังไม่ตอบว่ะ กินข้าวยังปึ้งไป เออ ชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะมันยังไม่ตอบเลย เธอส่งไปอีกอันหนึ่งครับตึ้งไป สามแล้ว ก็ดูยังไม่ตอบ ส่งไปอีกครับหายไปไหนเนี่ยตึ้งไปอีกครับยังไม่ตอบ ใจชักหวั่นๆทำไงดีอ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องส่งแล้วส่งแต่สติกเกอร์ไปตึ้งไปอีกครับคนเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นข้อความคุณ การที่คนคนหนึ่งไม่ตอบมันคือคำตอบที่ชัดเจนว่ามันไม่อยากคุย แต่ในขณะที่หลายๆคนก็หาเหตุผลเข้าข้างเออเขาคงไม่ว่างหรอกเนอะเขาคงจะติดงานติดภารกิจสงสัยมันคงขับรถอยู่ ถ้าระยะเวลาผ่านเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ต้องคิดเข้าข้างตัวเองแล้วครับอันที่สี่ การเช็ค เช็คมือถือขอรหัส password อ่ะคุณคุยกับใครคนนั้นเป็นใครทำไมต้องกดหัวใจอ่ะรูปของฉันทำไมไม่กดคุณไปกดของมันทำไม อ่ะ คนนั้นมันเป็นใครเนี่ยครับอ้าวทำไมยังเป็นเพื่อนอยู่กับคนนี้ทำไมไม่ลบออกไปไอ้ต่างๆพวกนี้ครับคือการตามเช็คมีสิ่งหนึ่งที่ ครูคมอยากจะบอกคุณก็คือว่า เวลาที่ คุณพยายามตามเช็คใคร คุณกำลังฝึกให้เขาโกหกมากขึ้น สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เพราะทุกครั้งที่คุณเช็คเอ้ยคุณไปเจอเบาะแสอันนี้แล้วคุณก็มีปัญหากัน ในขณะที่คนมันอยู่ในความสัมพันธ์มันก็ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมาทะเลาะต่างๆพวกนี้พอคุณพยายามเช็คพยายามเช็คอีกฝ่ายมัน ความคิดมันจะเริ่มที่จะหาวิธีการตอบกลับวิธีการโกหกหรือบางครั้งรู้สึกอึดอัด ก็จะเริ่มเงียบ อันต่อมาครับคือการบังคับ ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ต่างๆฉันบอกแล้วทำไมคุณไม่ฟังฉันเตือนแล้วคุณก็ไม่เชื่อเห็นไหมบอกแล้วทำไมไม่จดไม่จำ อะไรต่างๆพวกนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำครับ จำไว้ครับยิ่งคุณไล่ล่าเขาเขาจะยิ่งตีตัวออกห่าง และคุณจะยิ่งฟุ้งซ่านแก่ตัวเอง จนเสียความมั่นใจในตัวเองไปทีละวัน ยิ่งคุณไล่ล่าเขา เขาจะยิ่งวิ่งหนี คุณจำได้ไหมครับช่วงแรกที่เขาวิ่งไล่ตามคุณเป็นเพราะคุณไม่วิ่งไล่ล่าเขา เป็นเพราะคุณไม่ค่อยจะตอบเขา เป็นเพราะคุณเนี่ยไม่ค่อยว่างสำหรับเขาเป็นเพราะคุณมีงานมีการทำเป็นเพราะคุณยังไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจังกับเขาช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาหลงคุณมากที่สุดแต่ครับวันหนึ่งที่คุณอินกับเขามากๆรักเขามากๆปานจะกลืนกินปานจะสิงร่างกายของเขาครับ วันนั้นกลายเป็นวันที่คุณฟุ้งซ่านมากที่สุดวันนั้นกลายเป็นวันที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองมากที่สุด วันนั้นกลายเป็นวันที่คุณไม่มีความสุขมากที่สุดเวลาที่คุณบังคับให้เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ สิ่งที่ควรทำมีห้าอย่าง หนึ่งครับ ควรตอบแชทให้ช้าลง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในกรณีของคนที่แฟนหมดรัก อย่ารีบตอบ อันต่อมาคือข้อสามครับอย่าไปเกาะติดชีวิตของเขา เช่นตามไลค์ตามดู story มันลงกี่อันฉันก็ดูหมดอะนะครับมันโพสอะไรฉันก็ดูหมด มันเช็คอินที่ไหนฉันก็ดูหมด ตามครับ เวลาคุณเกาะติดชีวิตของเขามันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อเขาและมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปไหนและมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตาย ยิ่งไปเกาะติดชีวิตของเขามากเท่าไหร่ตามดูตามสืบตามตามส่องมากเท่าไหร่ มันก็จะส่งผลให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะ ยิ่งคุณตามดูชีวิตของเขามากเท่าไหร่มันจะทำให้คุณเกิดความสงสัยมากขึ้นไปกับใครไปยังไงไปกับรถอะไรหรือว่ามันในนี้มันมีแฟนใหม่ของมันว่าอะไรต่างๆพวกนี้คุณจะพยายามนั่งสังเกตสังกาว่าแล้วที่นี่มันที่ไหนว่าอะไรต่างๆพวกนี้ครับ กลายเป็นว่าคุณไม่มีเวลามาโฟกัสตัวเองเพราะมัวแต่หาคำตอบ ในชีวิตของเขาครับ อันต่อมาอีกครับนะ คือเลิกไปตามเช็คชีวิตของเขา ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด บอกงี้ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือทำชีวิตของตัวเองให้เขามาตามเช็คคุณ นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณชนะ อย่าไปตามเช็คชีวิตของเขาแต่ให้สร้างชีวิตของเราให้เขานั่นแหละตามมาเช็ค ห้าครับ ให้คุณใช้เวลาทั้งหมดในการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่ใช่การไปไล่ตาม ตามดูตามสืบตามส่องตามเช็คไม่มีประโยชน์ เพราะมันทำให้อีกฝ่ายคิดงี้ครับ เขาคิดว่า ชีวิตของคุณมันเกิดมาเพื่อเขา เขาจะไม่คิดว่าเออคุณเนี่ยนะมีเวลาขีดจำกัดมีความสนใจขีดจำกัดที่เขาจะต้องเฮ้ยมันสนใจฉันน้อยจังเลยมันมีเวลาฉันน้อยจังเลยเพราะงั้นเนี่ยฉันจะต้องรีบใช้เวลากับเขา นะครับทำให้ทุกอย่างมีความสุขแต่ไม่ใช่เขามองกลับมาทีไรก็เห็นคุณทุกครั้งอะ ยิ่งไล่ล่าเขาจะยิ่งตีตัวออกห่าง การศึกษาพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจะรู้สึกดึงดูด กับคนที่มีชีวิตที่น่าสนใจ และไม่ว่างตลอดเวลาเพื่อเขา คนที่แฟนหมดรักวันนี้ถ้าสมมุติเขาทักกลับมานะคุณจะรีบว่างสำหรับเขาเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวจะต้องเลิกกันขาด เวลาเขาขอยืมเงินคุณก็จะให้ทันทีเพราะคุณกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธ กลัวว่าเขาจะไม่รัก แต่มันคือความผิดพลาด อย่างยิ่ง เพราะงั้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจะรู้สึกดึงดูดกับเราก็ต่อเมื่อชีวิตของเรามีความน่าสนใจและไม่ว่างเพื่อเขาตลอดเวลา คำถามคือวันนี้คุณว่างเพื่อเขาตลอดเวลาอยู่ใช่หรือไม่คุณรอแชทของเขาอยู่ใช่หรือไม่คุณรอเขาชวนไปเที่ยวอยู่ใช่หรือไม่คุณรอเขามาหาใช่หรือไม่คุณรอเขาปลดบล็อกใช่หรือไม่ คุณรอเขาทักมาใช่หรือไม่คุณรอเขาโทรมาใช่หรือไม่ถ้าคุณใช้เวลาในการรอเขา มันไม่มา มันไม่ไล่ล่ามันไม่ไล่ตามเพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่า จะมาเมื่อไหร่ก็ได้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะงั้นเนี่ย มีคุณไว้เป็นตัวเลือกก็ยังได้ ค่อยทักค่อยโทรมาหาเวลาที่ไม่มีใครไง เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เถอะนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวด พอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สาม หนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่น บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ